สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกกลุ่มรวมพลคนชอบจับหมูนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการส่งลิงก์ ให้โปรนะครับ วิธีการก็เอาเมาส์นะครับไปด้านขวามือจะเห็นที่ว่างของเกมนะครับเป็นขาวๆนะครับ ก็คลิกขวาไป แล้วก็ไปที่ Save As นะครับแล้วก็กดเข้าไปครับ เสร็จนะครับตัวล่าง แก้เป็น เอช ที ที เอ็ม แอล ครับ ข้างบนเราพิมพ์ อะไรก็ได้ที่เราจะจำได้นะครับ ผมพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ แล้วกดเซฟนะครับ เสร็จแล้วเราออกจากเกมเลยนะครับ แล้วก็ ไปที่โปรที่เราคนที่เราจะส่งนะครับ ไปที่ ตัวเลือกแล้วก็ เพิ่มไฟล์นะครับ เมื่อกี้เราพิมพ์ไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ แล้วก็ Open ส่งครับ รอโหลดสักพักนะครับ เสร็จแล้วก็ส่ง ก็คือเสร็จนะครับแล้วก็ รอ แล้วก็พิมพ์บอกโปรว่าส่งแล้ว ก็ รอสักพักหนึ่ง โปรบอกลิงก์ใช้ได้ก็จะบอกเราว่า อย่าเพิ่งเข้าคอกจนเขาส่งงานนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับวิธีการส่งลิงก์ครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะทำได้ไม่ยากนะครับ